สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการลง GMS นะครับวิธีการอัปเดตใหม่ล่าสุดของ Huawei Y เจ็ด พี นั่นเองนะครับซึ่งวิธีการตรงนี้นะครับต้องใช้ในส่วนอุปกรณ์นะครับนั่นคือเจ้าตัว ยู เอส บี Flash Drive นะครับแล้วก็ซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการลงนะครับซึ่งซอฟต์แวร์ขนาดไม่ใหญ่มากประมาณ สิบ กว่าเมกเท่านั้นเองนะครับผมจะทำตัว คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อเป็นช่องทางในการดาวน์โหลดนั่นเองนะครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนำมาใส่ในแฟลชไดรฟ์นะครับเมื่อนำมาใส่ในแฟลชไดรฟ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เสียบตัวแฟลชไดรฟ์เข้าที่ตัวเครื่องเลยนะครับ หลังจากนั้นเสร็จนะครับไปที่ไฟล์นะครับแล้วก็เลือกตัว Drive ยู เอส บี นะฮะให้เราไปทำการแตกไฟล์ตัวนี้นะครับวิธีการแตกไฟล์ zip ถ้าใครยังไม่ได้แตกมานะครับให้กดค้างไว้แบบนี้นะครับจนมีติ๊กถูกข้างหลังนะครับแล้วกดคำว่าอื่นๆเลือกคำว่าแยกไปที่นะครับมันจะขึ้นไปที่ Directory ปัจจุบันนะครับเรากดตกลงเลยนะครับแต่ตัวนี้ผมจะไม่แตกอีกรอบนะครับเพราะผมแตกไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ในส่วนของตัวไฟล์ตัวนี้นะครับที่ผมแตกมานะครับก็เป็นตัว GMS install นะครับให้แตกเข้าไปนะครับแล้วก็แตกเข้าไปอีกครั้งหนึ่งเราจะเจอไฟล์สองไฟล์นะครับเป็นหัวเว่ยโฟลเดอร์หนึ่งนะครับแล้วก็เป็นไฟล์ตัว Google Account Manager นะครับให้เรา Copy โฟลเดอร์หัวเว่ยตัวนี้ออกมานะครับกดค้างไว้เลยนะครับแล้วก็กดคัดลอกนะครับแล้วก็กด back กลับมา back กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับวางด้านนอกตรงนี้เลยนะครับของตัวแฟลชไดรฟ์กดวางนะฮะ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราไปที่ในส่วนของตัวขั้นตอนสำรองข้อมูล and การคืนค่านะครับซึ่งขั้นตอนตรงนี้นะครับให้เราไปที่ในส่วนของตัวการตั้งค่านะครับเลื่อนลงมาด้านล่างสุดไปที่ระบบนะครับเลือกสำรองข้อมูล and การคืนค่า นะครับเลือกสำรองข้อมูลนะครับแล้วก็เลือกที่จะเก็บ ยู เอส บี หลังจากนั้นจะเจอไฟล์วันที่ สิบเจ็ด ตุลาตรงนี้นะครับให้เราแตะไปนะครับแล้วก็กดคืนค่าโดยใส่รหัสนะครับเป็น A แล้วก็ศูนย์เจ็ดตัวนั่นเองนะครับ A หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด กดตกลงนะครับมันจะทำการคืนค่าไฟล์ให้เรานั่นเองนะครับ เมื่อคืนค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะได้ในส่วนของตัว แอปพลิเคชันสองแอปนี้นะครับเป็นแอปในส่วนของตัว G นะครับตัวใหญ่แล้วก็ G Go ตัวนี้นะครับขั้นตอนต่อมานะครับเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อยนะครับให้แตะในส่วนของตัวเปิดการใช้งานตัวนี้ก่อนนะครับ มันขึ้นมาให้เปิดการใช้งานนะครับแล้วก็อนุญาต หลังจากนั้นเสร็จกด run หนึ่งครั้งนะครับไม่ต้องรอให้มัน run เสร็จนะครับตรงนี้เรากดออกมาได้เลยนะครับเคลียร์แอปหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ไปที่ในส่วนของตัว G-Go ตัวนี้ หลังจากนั้นเสร็จนะครับให้แตะตัวภาษาจีนด้านขวามือนะครับกดอนุญาตนะครับกดอนุญาต หลังจากนั้นเสร็จนะครับ ตัวซอฟต์แวร์นะครับ มันจะพาไปหน้าในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน บริการ Google Service นะครับ แล้วจะมีเครื่องหมาย Go ตัวนี้นะครับ ให้เราแตะที่ Go ตัวนี้เลย มันจะทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแต่ละแอปพลิเคชันให้เรานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ อินเทอร์เน็ตใครเร็วก็จะดาวน์โหลดเร็ว อินเทอร์เน็ตใครช้าก็จะดาวน์โหลดช้านั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้ดาวน์โหลดแอปแรกไปที่ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ มันจะให้ดาวน์โหลดทีละแอปนะครับ แล้วก็ให้เรากดติดตั้งนั่นเองนะครับ อ่าพอเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กดติดตั้งเลยนะครับ กดเสร็จสิ้น นะครับ มันก็จะไปดาวน์โหลดแอปถัดไปถัดไปนะครับ จนครบ สาม แอปนั่นเองนะครับ อ่านะครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้งเจ้าตัว Google Mobile Service เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปในส่วนของตัวการตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะครับ พิมพ์ในช่องตัวแอปตัวนี้นะครับ พิมพ์ไปว่า Google นะครับ G O O นะครับ แล้วก็แตะที่จุดไข่ปลาสามจุดมุมบนขวานะครับ เลือกแสดงกระบวนการของระบบนะครับ แล้วก็เลือกไปในส่วนของตัว โครงสร้างบริการของ Google ตัวนี้นะครับ ให้แตะเข้าไปนะครับ ทำการในส่วนของตัวล้างแคชนะครับ แล้วก็ล้างข้อมูลนะฮะ หลังจากนั้นเสร็จนะครับ ให้เรา back กลับมาถอนการติดตั้ง พอถอนการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาเข้าไปที่ไฟล์นะครับ เข้าไปที่ ยู เอส บี Flash Drive เรานะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์ในส่วนของตัว GMS ตัวนี้นะครับ แตะเข้าไป จะเจอ Account Manager ให้ติดตั้งแอปตัวนี้ก่อนนะครับ เมื่อติดตั้งแอปตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดติดตั้ง อ่า เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่ในส่วนของตัวแอปตัว GGo อีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้นะครับ มันจะให้เราไปดาวน์โหลดในส่วนของตัวแอปพลิเคชันอีกครั้งหนึ่งที่เราถอนการติดตั้งไปนะครับ กดดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ถ้าไม่ขึ้น Go ให้ดาวน์โหลดนะครับ เมื่อกี้มันยังไม่ออกจากแอปนะครับ กดเคลียร์ออกก่อนนะครับ แล้วก็แตะเข้าไปใหม่นะฮะ อ่า นะครับ ก็เมื่อกี้นะครับ เราถอนการติดตั้งไปกดกดติดตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดตัว Go ให้มันดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ แล้วกดติดตั้ง อ่า พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ เราก็เข้าไปที่ในส่วนของตัวการตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ ไปที่บัญชี แล้วก็เพิ่มบัญชี เลือก Google นะครับ กดว่ามันขึ้นแบบนี้ไม่ต้องตกใจ กดตกลงไปเลยนะครับ กดที่มีอยู่ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งาน เดี๋ยวผมจะลงชื่อเข้าใช้งานบัญชีของผมนะครับ อ่านี้ลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ครั้งต่อมานะครับ ให้เราเข้าไปในส่วนของตัวลองเข้าไปที่ Play Store ดูนะครับ นี่นะครับ Play Store ก็สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดาวน์โหลดเกมได้แล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เราเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ไปที่แอปนะพิมพ์คำว่า GOO เหมือนเดิมครับ GOO นะฮะ คราวนี้เราจะไปทำการลบในส่วนของตัวผู้จัดการบัญชีนะครับ กดในส่วนของตัวแสดงกระบวนการระบบนะครับ อ่า นะครับ อ๋อ มันอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ผู้จัดการบัญชีตัวนี้นะครับ ให้ลบตัวผู้จัดการบัญชีตัวนี้ออกนะครับ ให้ถอนการติดตั้งเลยนะครับ อ่า เมื่อถอนการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อมาให้ทำการรีสตาร์ทเครื่องหนึ่งรอบนะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ เราก็สามารถใช้งานในส่วนของตัว GMS ได้แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการปิดการแจ้งเตือนให้อีกนิดหนึ่งละกันหลังจากรีสตาร์ทเครื่องนะครับ อ่าโอเคนะครับ คราวนี้นะครับพอรีสตาร์ทเครื่องมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เข้า Play Store นะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดาวน์โหลดเกมได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้ามันขึ้นนะครับ ให้ในส่วนของตัวการแจ้งเตือนบริการ Google Play แบบนี้นะครับ ให้เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็ปัดแบบนี้นะครับ เลือกการตั้งค่านะฮะ แล้วก็ทำการปิดการแจ้งเตือนนะครับ เคลียร์ไปนะครับ ปิดการแจ้งเตือนให้หมดเลยนะครับ ถ้ามันมีการแจ้งเตือนเข้ามานะครับ คราวนี้ครั้งต่อไปมันก็จะไม่แจ้งเตือนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองเลื่อนลงมานะครับ อะไรที่มันแจ้งเตือนเนี่ยครับ กดตั้งค่าไปนะครับ แล้วก็กดปิดการแจ้งเตือนให้หมดเลยนะครับ นี่เองนะครับ เข้าดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คราวนี้มันก็จะไม่แจ้งเตือนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองดาวน์โหลดแอปพลิเคชันให้ดูสักหนึ่งแอปละกันนะครับ เอาแอปที่มีขนาดเล็กๆละกันนะครับ เพราะว่าแอปใหญ่ๆเน็ตผมช้ามันจะใช้เวลานานผมโหลด Twitter ละกันนะฮะ นี่ครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับได้นะฮะ เดี๋ยวผม back กลับไปลองตัวอื่นๆนะครับ Food Panda นี่ฮะ ก็ดาวน์โหลดได้นะครับ ไลน์นะครับ ไลน์ที่ต้องการใช้นะครับ คนส่วนมากใช้ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งได้นี่ฮะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าเราดาวน์โหลดแอปอะไรนะครับที่มันเป็นในส่วนของตัวบริการของ Google นะครับแล้วมันแจ้งเตือนนะว่ามีในส่วนของตัวบริการ Google Play Protect นะครับให้เราปัดลงดึงลงมานะครับแล้วก็ปัดไปทางซ้ายแล้วก็ตั้งกดเข้าไปนะครับแล้วก็ปิดการแจ้งเตือนเท่านี้เองนะครับ ถ้ามีแอปอะไรที่มันมีการแจ้งเตือนเข้ามานะครับเมื่อปิดครั้งเดียวนะครับมันก็จะไม่การไม่มีการแจ้งเตือนในครั้งต่อๆไปนะครับยกเว้นแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับต้องไปปิดการแจ้งเตือนด้านในนะครับเพราะว่าถ้าไปปิดในส่วนของการแจ้งเตือนนะครับทั้งหมดเลยมันจะไม่มีการแจ้งเตือนใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับ ก็เป็นในส่วนของตัววิธีการลงในส่วนของตัว GMS นะครับของ HUAWEI Y เจ็ด พี วิธีการอัปเดตวันที่ สิบสี่ เมษายน ก็ใครดูแล้วนะครับถูกใจนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ก่อนใครสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ